แต่แกน่ะ ยิ่งพิเศษออกไป เนื้อของพวกวิชเนี่ยไม่ได้หาง่ายๆหรอกนะ
เจ้าแมวส้มแสยะยิ้มเลียริมฝีปากด้วยความอยากลิ้มลอง ยื่นหน้าเข้ามาใกล้ลูกกรงตรงหน้าของเธอ แต่ทันใดนั้น หัวของมันก็ถูกกรงเล็บแมวที่เธอคุ้นเคยตะปบเข้าอย่างแรง เจ้าแมวส้มหมดสติร่วงลงไปด้วยการจู่โจมเพียงครั้งเดียว เบื้องหลังของมันปรากฏเป็นร่างแมวสองร่าง คือเจ้าแมวตัวแรกที่เธอพบเจอกับเจ้าโกโก้แมวของเธอยืนระงานอยู่
โกโก้ นั่นเธอเองเหรอ
พอเธอสังเกตดูดีๆ แมวทั้งคู่ก็มีรูปร่างหน้าตาที่คล้ายกันมากจริงๆ
ฉันว่าฉันก็บอกอย่างมั่นเหมาะแล้วนะ ว่าให้รออยู่ที่บ้าน อย่าออกมาเพ่นพ่านนะ
เจ้าแมวอีกตัวกล่าวตำหนิติเตียนเธอ ก่อนที่เจ้าโกโก้จะหยิบกุญแจมาไขเปิดประตูให้เธอ
เจ้าแมวตัวนี้คือพี่ชายฉันเอง เขาชื่อว่าเจอราร์ดนะเหมียว
โกโก้พูดคุยกับเธอด้วยภาษาของมนุษย์เช่นกัน โคอี้ตกใจแต่ไม่มากเท่าไหร่ เพราะสิ่งอื่นๆที่เธอเจอมาในช่วงนี้ทำเธอตกใจมามากเกินพอแล้ว